สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ผมพบกับผมนายมาสเซอร์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Kungfu Fighting นะฮะ เกมนี้เป็นเกมในมือถือนะครับเล่นในสมาร์ทโฟนนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มี 3 เซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับ แต่ว่าผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ก๊วยเจ๋งนะครับ โอเค เข้าสู่เกมกันไปเลย นี่เกมนี้พิเศษนะครับ เราสามารถล็อกอินเข้าทาง Facebook ได้นะครับ หรือว่าคุณมีรหัสของเขาอยู่แล้ว คุณสามารถล็อกอินได้เลย แต่ผมจะล็อกอินผ่าน Facebook นะครับชแวบโอเคครับ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วฮะ ก็มีข้อความยินดีต้อนรับนะครับ จอมยุทธทุกๆท่านนะครับ ผมปิดไว้ก่อน โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ตัวผมก็เลเวล 23 แล้วนะครับ ก็มีเงินนะ ค่อนข้างรวยอยู่เหมือนกัน มีอยู่ 50,000 นะฮะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรตำลึงใช่ไหมตำลึงตอนนี้ผมมีอยู่ 4,000 นะ จริงๆผมใช้ไปอัปเกรดตัวละครทำให้ตัวละครผมค่อนข้างเทพพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เรามาดูจอมยุทธกันก่อนนะฮะ โอเคครับ พอมาดูที่จอมยุทธแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัวที่เป็นสีเขียวนะครับ คือตัวแรกของผมเนี่ย ตัวที่ชื่อยุงบินชุมนี่เป็นตัวละครหลักนะฮะ ที่เราสร้างมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวละครหลักของเราครับ เมื่อเรากดไปที่ตัวยุงบินชุมนะฮะ นี่ครับ ก็จะแสดงนะฮะ ข้อมูลตัวละครต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังกายพลังโจมตีนะครับ โอเค ก็จะมีอะไรมากมายนะฮะ โอเค เรามาดูที่ติดตั้งนะครับ นะฮะ ตอนนี้เรามาดูกันที่อาวุธนะครับ นี่นะฮะ ที่เป็นรูปดาบนี่คืออาวุธนะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่า นี่นะฮะ ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าผมใช้อันนี้แหละ เพราะว่าผม อัปเกรดเป็นเลเวล 5 นะครับ ก็มี damage ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยก็ว่าได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหลอมกันนะฮะ กดตรงหลอมนะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยนะฮะ พอเรากดหลอมปุ๊บนะครับ จะแสดงEXP ของอาวุธนะครับ ก็คือเราสามารถกดตรงอุปกรณ์ที่เราจะใช้หลอมนะครับ พอกดปุ๊บจะสังเกตได้ว่า EXP ของอาวุธของเราจะเพิ่มขึ้นนะฮะ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเต็มหลอดเลยนะฮะ จากนั้นเรากดเพิ่มไปเลยฮะ เดี๋ยวผมจะกดหลอมให้ดูนะฮะ นี่ครับ เราสามารถหลอมระดับทั่วไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราหลอมระดับสูงนะฮะ คือเราต้องใช้ตำลึงนะครับ ก็คือไอ้สีทองทองนี่นะครับ คือโอกาสติดจะ 100% เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราหลอมระดับทั่วไปนะครับ จะโอกาสติด 91% แต่ยังมีโอกาสแตกอยู่นั่นเอง เราหลอมแบบระดับสูงไปเลยฮะ นี่ หลอมสำเร็จตอนนี้เลเวล 6 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดหลอมอีกทีนึงฮะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะหลอมแบบระดับทั่วไปนะฮะ นี่เราหลอมสำเร็จเหมือนกันเฮ้ยยังเหลือนี่นะถ้าเกิดยังเหลือนะครับเรายังอัพเพิ่มเคกดหลอมอีกครั้งหนึ่งครับแล้วกดหลอมระดับทั่วไปอ่ะโอเคครับตอนนี้ดาบเราเลเวล8แล้วค่อนข้างแรงมากๆฮะพลังโจมตีนี่500เลยทีเดียวนะฮะ แล้วหลังจากที่เราดูดาบเสร็จนี่ครับจะสังเกตได้ว่าจะมีพวกเคล็ดวิชานะครับเคล็ดวิชาที่เรา ใช้ในการโจมตีใส่ศัตรูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองกดเปลี่ยนนะครับจะสังเกตได้ว่าผมจะมีเคล็ดวิชาอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็มีถุงทรายนะครับที่ซ้ำกันเนี่ย นะครับแต่ว่าผมจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าผมใช้อันนี้ เหมือนกันครับเพราะว่ามี damage ที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะฮะโอเคผมจะกดหลอมนะฮะ แล้วผมจะหลอมถุงทรายนะครับแล้วกดเพิ่มไปเลยฮะ แล้วเรากดอันนี้ครับหลอมฮะกดเพิ่มไปก่อนฮะกดหลอมไปเลยฮะ นี่หลอมระดับทั่วไปครับ ยังเหลือครับยังเหลืออยู่ 9,000 นะฮะจริงใช้แค่ 2,700 แต่เหลืออยู่ 9,000 แบบนี้เรากดหลอมไปฮะ อ๋อตอนนี้ครับ เลเวลของ เคล็ดลับวิชาของเรานะครับเต็มแล้วอยู่ที่เลเวล5ครับเรากดปิดไปก่อนเหมือนกันครับสิ่งของอย่างอื่นก็เหมือนกันใช้หลักการหลอมอันเดียวกันครับ พอเราหลอมมาตัวของเราโหดแล้วนะฮะนี่คือตัวละครของผมนะครับถ้าเกิดเราหลอมจนโหดแล้วเนี่ยเราสามารถไปหลอมขุนพลของเราได้นะฮะเดี๋ยว Facebook มาปิดก่อนโอเคพอดีคุยธุรกิจพันล้านไว้นะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคครับหลังจากที่เราอัพจอมยุทธของเรานะฮะให้มีพลังโจมตีที่มากขึ้นนะฮะมีพลัง skill ที่มากขึ้นนะครับเราสามารถอัพจอมยุทธตัวอื่นของเราได้นะครับก็จะมีจอมยุทธตัวที่ผมจะอัพคือเจ้านี่แล้วกันนะฮะ นี่นะครับก็จะแสดงข้อมูลจอมยุทธนะครับว่ามีพลังโจมตีพลังกายเท่าไหร่มีพลังความป้องกันอะไรเท่าไหร่นะฮะ โอเคเรามาดูที่พลังยุทธนะครับพลังยุทธนี่คือเป็น skill ติดตัวของเขานะครับ skill ติดตัวมาตั้งแต่เริ่มนะครับว่าเขามีกี่ skill อย่างผมจะอัพ skill นี้นะครับผมมีคัมภีร์อยู่ผมกดการฝึกครับแล้วกดการฝึกทั่วไปเลยนะฮะ โอเคฝึกสำเร็จครับตอนนี้ระดับเพิ่มเป็นเลเวล2ฮะเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน โอเค เป็นระดับเลเวล2แล้วฮะ ก็อันนี้ก็ฝึกได้นะครับแต่ว่าเราต้องใช้คัมภีร์นะฮะคัมภีร์นี่เราหามาจากไหน คัมภีร์นี่ซื้อเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะไปชิงมานะฮะอย่างผมกดชิงนะครับ นี่ครับก็จะสุ่มเขาเรียกว่าสุ่มจอมยุทธคนอื่นนะฮะที่มีหนังสือมีคัมภีร์เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราต้องการไปแย่งไงจากนั้นเรากดแย่งชิงมาเลยฮะอย่าไปกลัวครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าโหลดการต่อสู้แล้วนะฮะมาดูกันว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่าครับผม เฮ้ยเราชนะธาตุทุกธาตุเลยฮะนี่เป็นพันนี่ไงอุ้ยแรงเว้ยอุ้ยเกือบดับฮะหมัดเดียวเฮ้ยเขาสวนทางว่ะ skill หมูด้วย อย่างแรงอ่ะเอาหลบหลีกได้ นี่ไงจิ้มคืน700อุ้ย700เอาดิ skill หมูมา skill หมูคืนไม่โกงเว้ยนี่ตายไป2เอาว่ะรอบนี้เป็น fight ชนะของเราแน่นอนนะ นี่มังกรคำรามเว้ย อุ้ยไม่ตายว่ะอุ้ยเป็นพันเลยนี่จิ้ม400เปี้ยง400เปี้ยง 1,000 เปี้ยง300อุ้ยยังเจ็บ จัดว่าเจ็บฮะอุ้ยไอ้นี่แม่งถึกอ่ะถึกนักอ่ะฮะตีนี่ตายไปเลยนี่ครับพอเราชนะปุ๊บเรามีโอกาสที่จะได้หรือว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้นะครับใช่ว่าเราชนะปุ๊บเราจะได้ทุกรอบนะครับผม นี่ก็เป็นการอัพเขาเรียกว่าการอัพคัมภีร์นั่นเอง โอเคต่อไปเรามาดูพลังปราณนะครับพลังปราณนี่จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับยิ่งเราเลเวลสูงนี่ปราณแต่ละอย่างก็จะปลดล็อกขึ้นไปนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดตอนแรกมาเราอาจจะใส่ได้แค่ช่องแรกนะครับโอเคอันนี้เป็นผมจะใส่ปราณนะครับอันนี้เป็นปราณหน้านะครับจะมีปราณหน้าและปราณหลังนะครับพอเราใส่ปราณเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะนี่ครับถ้าเกิดเรามีอยู่เราสามารถกดใส่เข้าไปเลยนะฮะปราณแต่ละอย่างนี่ก็จะมีค่าอะไรที่แตกต่างกันนะอันนี้เพิ่มโจมตีแล้วเพิ่มแม่นยำนะครับอันนี้เพิ่มพลังกายเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วปราณนี่เราสามารถอัพเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะฮะเพิ่มระดับของปราณนั่นเองผมจะอัพให้ดูนะครับนี่ครับกดอัปเกรดตรงนี้เลยฮะ จากนั้นครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับเราอัพอาวุธฮะเราต้องกดปราณอันอื่นเนี่ยมาเพิ่มเลเวลให้ปราณอันนี้ครับจากนั้นกดเพิ่มฮะเราใช้เงินไปเท่าไหร่200 200โอเคกดเพิ่มครับกดอัปเกรดฮะ อัปเกรดทั่วไปครับผมนี่ครับเลเวลปราณก็จะขึ้นครับ โอเคมาดูครับบวกอะไรเพิ่มพลังโจมตีครับเป็น110นะฮะก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมากอีกครับแล้วคราวนี้เรามาดูปราณหลังบ้างฮะ ปราณหลังนี่รู้สึกว่าอันบนสุดนี่ยังไม่ปลดล็อกนะครับต้องเลเวล18ก่อนถึงจะปลดล็อกนะครับแต่ว่าจอมยุทธตัวนี้น่าจะ เลเวลประมาณ15นะถ้าผมจำไม่ผิด นะอันนี้ครับแต่ว่ามันไม่มีให้ใส่ไงฮะไม่มีให้ใส่ เราก็ยังใส่ไม่ได้นั่นเองจริงๆเราใส่ได้แต่เราไม่มีให้ใส่โอเค you know get ไหมนะครับแล้วมาดูช่องสุดท้ายครับก็จะมี เป็น skill ที่เราพัฒนาไปแล้วนะครับ ก็มีนี่ครับเลเวล2เลเวล2นี่ ก็จะเป็นรายละเอียด skill ต่างๆนะที่เราอัพเลเวลให้เขาไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบต่อไปกันเลยดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยจอมยุทธของเรานี่ยังไม่เก่งยังอยากได้ตัวเก่งๆอยู่นะครับคือเราสามารถไปกดที่ตลาดได้ครับ นี่ฮะ นี่ครับคือเราสามารถ เขาเรียกว่ารับจอมยุทธฟรีนะครับนี่ครับก็จะมีถ้าเกิดการ์ดนี้ก็จะมีระดับที่มากกว่าการ์ดเขียวนะครับก็จะมีได้การ์ดเขียวน้ำเงินแล้วก็ม่วงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าม่วงนี่จะเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับน้ำเงินรองลงมาครับแล้วก็เขียวนะฮะ โอเคเรามาดูตรงนี้ครับก็คือการ์ดนี้ครับการ์ดเขียวเนี่ยก็จะสามารถเชิญได้มีโอกาสได้การ์ดขาวเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับอันนี้ก็สามารถจ้างฟรีได้อีก3ครั้งต่อวันนะฮะพอเรากดปุ๊บเราก็จะได้แม่นางคนนี้มานะฮะ แต่ว่าผมมีแล้วนะฮะก็เลยได้มาเป็นตราจอมยุทธแทนนะครับตราจอมยุทธเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้อัปเกรดจอมยุทธนั่นเอง โอเคพอเราอัพปุ๊บมันก็จะมีนับเวลาถอยหลังนะครับ ประมาณ 15 นาทีเราสามารถกดรับฟรีอีก 1 ตัวนะฮะ โอเคเรามาดูการ์ดนี้บ้างนะฮะการ์ดเงินนะฮะการ์ดก็จะได้การ์ดที่ระดับสูงมากกว่าการ์ดเมื่อกี้นะครับเรากดรับเลยฮะ อ้าวแต่ว่าได้เป็นการ์ดเขียวเหมือนกันนะครับโอเคนี่ครับการ์ดทองนี่นะฮะ ก็คือได้รับจอมยุทธที่ระดับค่อนข้างสูงมากๆนะอย่างทองนะครับแต่ว่าทองที่ผมยังไม่เคยได้เลยนะได้ทองได้ม่วงได้น้ำเงินนะครับผมจะกดรับสมัครนะฮะได้เป็นอะไร ได้เป็นแม่นางคนนี้ได้เป็นการ์ดน้ำเงินนะฮะเราจะกดอีกทีนึงน่าเป็นอันนี้ตัวอะไรเอ่ย อ๋อเป็นการ์ดน้ำเงินนะครับแต่ว่าได้แล้วนะครับได้เป็นตาจอมยุทธแทน แล้วกดเป็นไอ้นี่เป็นตัวอะไรน่าจะเป็นการ์ดน้ำเงินนะฮะนะ กรณีนะครับก็จะได้เป็น จอมยุทธที่มีเขาเรียกว่ามีค่าพลังที่สูงกว่านั่นเอง โอเคเอาละครับแล้วต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการ evolution ตัวละครจอมยุทธของเรานั่นเองนะครับหรือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มระดับนะครับให้จอมยุทธของเรานะครับมีระดับที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พลังโจมตีหรือว่าค่า status พื้นฐานนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับเอาละครับต่อไปผมจะมาเพิ่มระดับให้กับเอี้ยก้วยนะครับผมคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ครับสามารถกดได้ตรงใต้ที่เขียนว่าระดับ2นะครับ2ระดับโอเคแล้วกดอัปเกรดนะครับจะสังเกตได้ว่าพลังกายพลังโจมตีว่องไวแล้วก็ทนทานนี่จะมีตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาจะวงเล็บเอาไว้ว่าถ้าเกิดอัปเกรดเป็นระดับ3แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างเอาละครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าใช้ตราจอมยุทธ50 ชิ้นนะครับโอเคแล้วกดอัปเกรดไปเลยครับ ชวบเฮ้อหนีเปลี่ยนร่าง ยซอส จากสีเขียวกลายเป็นสีฟ้านะครับโคตรหล่อฮะ ยังอัพได้อีกครับยังอัพเป็นระดับ4ได้อีกเอาละครับผมอัพเลยนะฮะชาวแวบเปลี่ยนร่างไหมชาวแวบ เริ่มดูแบบดูดีมีออร่าหน้าไม่มองนะฮะเอี้ยกล้วยเรา แต่ตอนนี้ยังอัพได้แต่ว่าตราจอมยุทธผมไม่พอนะครับผม นี่ครับมาดูครับนี่ครับจะสังเกตได้ว่าพลังโจมตีว่องไวทนทานอะไรจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะเอี้ยกล้วยตัวนี้โอเค มาดูครับพวก skill พวกพลังยุทธต่างๆนะฮะ ก็อัพได้นะครับ โอเคตอนนี้ครับการอัพยุทธเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สามารถสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับแต่ตอนนี้ครับเลเวล1นี้อัพเปอร์เซ็นต์สำเร็จอยู่แล้วฮะแล้วกดอัพไปเลยครับผม โอเคสำเร็จครับเดี๋ยวผมจะอัพเป็นเลเวล3นะครับแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ อัตราการสำเร็จนะครับมี 75% ถ้าเกิดเราอัพด้วยตำลึงเนี่ยจะโอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้นเป็น 95 นะผมจะอัพไปเลย โอเคเป็นเลเวล3นะฮะ โอเค เดี๋ยวอัพอันนี้บ้างดีกว่า มีอันอื่นให้อัพอีกไหม รู้สึกว่าจะอัพได้อันนี้ แต่ว่า skill อื่นนี่ต้อง เขาเรียกว่าจอมยุทธของเราต้องมีเลเวลที่มากกว่านี้นะครับ ถึงจะใช้ได้ โอเค เดี๋ยวอัพ skill นี้ไป ฝึกล้มเหลวนะฮะ นี่คือเราฝึกแล้วไม่สำเร็จนะครับ แล้วตอนนี้เป็นเลเวล4แล้วฮะ เลเวล5แล้วครับ ล้มเหลวครับ โอเค หมดฮะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นการ evolution ตัวละครของเรานะครับ จากการ์ดเขียวๆธรรมดาฮะ ให้เพิ่มระดับมาเป็นการ์ดม่วงนะครับ ถ้าเกิดอัพต่อนี่ ถ้าเกิดอัพต่อไปเรื่อยๆนี่ จากม่วงก็จะกลายเป็นการ์ดทองนะครับ เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาแม่นางคนนี้เข้ามาก่อนนะฮะ เอ้ยไม่เอา เอาไอ้นี่เข้ามาสู้ดีกว่า โอเค แล้วกดนะครับ เข้าสนามรบเลยนะฮะ จากนั้นจะขึ้นโหลดการต่อสู้นะครับผม การต่อสู้นี่เป็น auto attack นะฮะ เอาละฮะ โอ้โห ไอ้นั่นรู้สึกว่าจะได้ตีก่อนนะ ถ้าท่านจะมีความเร็วที่มากกว่าเรานะครับผม เราสามารถเร่งได้นะ เร่งเป็นคูณ3ได้ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ ต้องกดไล่ไปนะฮะ แต่ว่าต้องเป็น VIP เท่านั้นนะครับ ต้องเป็น VIP นะครับ ก็คือต้องเติมเงินนั่นเองนะครับ เพื่อเราถึงจะเร่ง speed ได้นะครับผม โอเค หลังจากที่เราไปสู้มาปุ๊บ ไอ้นี่ครับ ตอนแรกมันมีเครื่องหมาย1ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ครับ มันหายไปแล้ว เรากดเพื่อรับรางวัลได้เลยครับ แล้วกดเสี่ยงโชคครับผม แล้วได้เป็นอะไรเอ่ย เอ้ย ได้เป็นดาบนะฮะ ใช้ได้อยู่ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆบอก เฮ้ยพี่ ผมไม่อยากเข้าไปดูหน้า มันต่อสู้กันมันนานนะ กดตรงนี้ได้เลยครับ เร่งการรบครับ นี่ครับ ต้องเป็น VIP 3 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำได้ แต่ผมทำไม่ได้นะครับ โอเค เราต้องกดเข้าสนามรบไป ไปดูมันสู้กันนะฮะ โอเค มาแล้วฮะ เข้ามาสู่หน้านี้แล้ว รู้สึกว่าทีมเขาจะมีการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่าครับ เราต้องโจมตีที่หลัง แต่ว่าเรา damage หนักกว่าเยอะฮะ ดูดิ นี่ยุงบินชุมเรา skill อะจ้าตายไปหนึ่งอ่ะ skill หมู่อ่ะ เท่ไปละ มาครับ ไอ้นี่ skill หมู่เหมือนกันนะฮะ แล้วเปี้ยงน่าจะตายไป2ครับ นะ แล้วจบครับ ก็จะได้ EXP กันเฉลี่ยกันไปนะฮะ โอเค แล้วกดตกลง โอเคครับ หลังจากไอ้ที่รูปธงนี้เราผ่านไป2 turn นะครับ เรานี่ครับ กดรับของรางวัลครับผม อย่าลืมนะครับ ข้างบนครับ หลอด stamina นะครับ ตอนที่เราจะไปสู้เนี่ย เราต้องใช้ stamina ในการสู้นะครับ อย่างผมกดไปรูปดาบเนี่ย มันจะเขียนบอกว่าต้องใช้ stamina 4 หน่วยนั่นเองนะครับผม พอเราใช้ไปมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดมันหมดหลอดปุ๊บ เราต้องรอเวลาครับ รอเวลาเพื่อที่จะมันฟื้นฟูขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นกันเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือระบบ ระบบธาตุของจอมยุทธนั่นเองนะฮะนี่ครับระบบธาตุของจอมยุทธนะฮะก็คือธาตุแต่ละธาตุนะครับก็จะชนะทางกันไปนะครับก็เราจะมาดูนะครับว่าธาตุแต่ละธาตุนั้นมีความสำคัญยังไงครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีตาสัญลักษณ์เป็นสีทองใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็มีตัวเลข169เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวเลข119นี้คืออะไรก็จะมีธาตุทองธาตุไม้ธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะครับผมเนี่ยครับ เรามาดูตัวเลขกันครับตัวเลขทองผมนี่มีอยู่169นะครับ แล้วธาตุไม้ครับผมมีอยู่134ธาตุน้ำผมมีอยู่69ถือว่าน้อยนะครับธาตุไฟผมก็มีอยู่69นะครับแต่ธาตุดินผมถือว่าผมค่อนข้างเยอะนะครับมี158นะครับถามว่าตัวเลขพวกนี้ได้มายังไงก็คือยิ่งเรามีขุนพลนะเรายิ่งมีจอมยุทธมากเท่าไหร่ครับแล้วเรายิ่งอัปเกรดจอมยุทธอัปเกรดขุนพลนะครับทำให้ตัวเลขนี้มากขึ้นนะครับถามว่าตัวเลขมากขึ้นแล้วจะส่งผลดียังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้ผมขอจะแนะนำการเพิ่มตัวเลขนะฮะให้ตัวเลขของธาตุทองนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดนะครับ อัปเกรดจอมยุทธนะฮะ อย่างแรกเราก็ต้องหาตาสัญลักษณ์สีทองอยู่นะฮะว่าเราจะไป หาตัวไหนเอ่ยตัวนี้เลยกันครับเอ้ยไม่ใช่ครับกดผิด โอเคผมจะอัพเจ้าตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ธาตุทองนะครับเนี่ยครับสังเกตตรงมุมขวาบนนะฮะจะเป็นสัญลักษณ์ทองโอเคผมจะกดกักตนนะฮะแล้วกดตกลงไปเลย แล้วกดเร่งฮะเพื่ออัพเลเวลนะครับ นี่ครับตอนนี้เจ้านี่ครับเลเวล3แล้วเราจะไปดูธาตุทองของเราอีกครั้งครับว่าธาตุทองตอนนี้เราเพิ่มหรือเปล่า จะสังเกตว่าเป็น170แล้วนะฮะ ยิ่งเรามีตัวเลขเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับผมช่วยในการต่อสู้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันดีต่อการต่อสู้ยังไง อย่างแรกนะครับเราต้องไปประลองฮะ ประลองนี่วันหนึ่งนี่เราสามารถประลองได้10ครั้งนะครับแล้วเรามาดูครับว่า ธาตุของเราเนี่ยข้างล่างฮะ เนี่ยครับข้างล่างเนี่ยจะมี170 134 69 69 158อันนี้ก็คือของเรานะครับอันนี้คือผมที่ผมจัดทีมเอาไว้แล้วนะข้างล่าง โอเคแล้วเราจะมาต่อสู้กับคนอื่นนะฮะ อย่างแรกนะครับที่เราจะไปสู้กับคนอื่นครับเราควรดูว่าธาตุทองพวกนี้เขามีมากกว่าเราไหมธาตุไม้เรามีมากกว่าเราไหมธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันน้อยกว่าเราทุกอย่างเลยเรากดท้าทายไปเลยครับ จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าการต่อสู้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ผมเปรียบเทียบว่าธาตุของผมแต่ละอย่างนี่มากกว่าเขาจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เขาจะเอาธาตุมาวัดกันนะ แล้วถ้าเกิดธาตุของเรา ถ้าเกิดธาตุของเราเขาเรียกว่ามากกว่าเขาทุกๆด้านครับเราจะได้ค่าเราจะได้ buff เราจะได้ debuff เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คือเราจะได้ buff ที่ดีนั่นเองนะฮะ จะสังเกตได้ว่าจะเพิ่ม critical เพิ่มอะไรมากมายฮะขึ้นตอนต้นเกมนั่นเอง นะฮะ นี่ครับเราชนะครับพอเราชนะปุ๊บเราได้ผสานจิตอะไรกวนหยวนนะครับ ผสานจิตนี่เราสามารถนำไปใส่ในพลังปราณของลูกน้องเราได้นะฮะ โอเคเมื่อกี้ คนนี้ครับเรามาสู้กับคนนี้อันดับ150กันบ้างฮะอันดับ150นี่รู้สึกว่าทุกธาตุผมจะมากกว่าเขาหมดยกเว้นธาตุไฟนะฮะ แล้วจากนั้นเรากดต่อสู้กับเขาครับ จะสังเกตได้ว่า พอเข้าหน้าต่อสู้ปุ๊บธาตุไฟของฝั่งเขาจะได้รับ buff แต่ธาตุไฟฝั่งผมจะไม่ได้รับ buff นะฮะสังเกตดูนะฮะ เนี่ยครับธาตุไฟเขามากกว่าเขาจะได้รับพลังโจมตี9นะฮะแต่ว่าฝั่งผมอีก3ตัวได้รับ buff หมดทุกคนนะ นี่ครับ skill โมครับจะเป็นการโจมตีแบบ auto attack นะครับผม ก็คือใครมีพลังความไวก่อนก็โจมตีก่อนนะฮะ โอ้โหเขาโจมตีเราเป็น 1,200 เลยอะนี่ครับโจมตีโมฮะ อันนี้ผมเร่ง speed แบบคูณ1นะฮะแล้วตอนนี้ทีมเขาตายไปคนหนึ่งฮะอุ้ยแล้วตัวหลักเราตายไปแล้วหนึ่งแต่ไม่เป็นไรฮะขุนพลเราค่อนข้างโหดพอสมควรเฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นไปฮะเข้าสวนอุ้ยตายฮะอุ้ยพระเจ้าช่วย อุ้ยโจมตี2ครั้งฮะอุ้ยเอาแล้วฮะ2-2ตอนนี้อุ้ยท่าทางจะแย่ฮะอ้าวเว้ยแต่ตอนนี้นี่โจมตี2ครั้งฮะเบิ้ลดีอ้าวแล้วตอนนี้ทีมเขาเหลือแค่คนเดียวฮะนี่เอาดิเก๋าหวะนี่เรียบร้อยฮะโอ้โห แล้วเราได้ เหมือนจะเป็นหินที่ใส่ปราณนะครับโอเคแล้วเราตกลงครับผม อันนี้ครับผมอธิบายแบบง่ายๆนะ น้องๆหนูๆอาจจะเอ้ยพี่อธิบายง่ายแบบนี้น่าสนใจ นี่ครับก็ลองมาเล่นกันนะลองมาท้าทายผมได้เจอผมได้อันนี้ เมื่อเราสามารถประลองชนะคนอื่นนะครับก็จะได้คะแนนมานะครับจำนวนหนึ่งนะฮะเราได้คะแนนมาก็จะขึ้นโชว์นะครับว่าตอนนี้คะแนนเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับเราสามารถนำไปกดแลกได้นะครับกดแลกสิ่งของต่างๆนะฮะที่เราจะนำมาใช้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ 120,000 นะครับผมจะขอแลกกล่องสมบัติทองแล้วกันนะเราได้เป็นที่เรียบร้อยคะแนนเหลืออยู่ 60,000 ครับ ผมขอ แลกเป็น ผมขอแลกเป็นกล่องสมบัติทองอีก10ชิ้นนะฮะ แล้วเพื่อไปเปิดเอาของนั่นเองนะครับผมนี่ ก็นี่ครับ อันนี้ก็จะมีประวัติการรบนะครับว่าเราได้รบกับใครมาแล้วชนะแล้วแพ้ใครบ้างนะครับอันดับครับนี่ครับคนที่ได้อันดับ1อ่ะนี่ ตอนนี้คนที่ได้อันดับ1เขาชื่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะชื่อซัวลูซ่า อะไรสักอย่างแน่นอนครับว่าแชมเปี้ยนนี่มีได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะนี่ครับคนที่ อยู่อันดับ1นี่เราสามารถดูได้นะครับว่าเขามีธาตุอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วเราสามารถกดดูนะครับ กดดูค่า status ของเขาได้นะครับว่าพลังโจมตีเขาเท่าไหร่เขาใส่อาวุธอะไรเอ่ยนะฮะ นี่ก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะผมระบบนี้ โอ้แต่ว่าคนนี้ท่าทางจะโค่นลงยากพอสมควรนะฮะ นี่ครับอันดับ1นะฮะค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลย โอเคครับสำหรับ ผมจะมาแนะนำเกมนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับตอนนี้สามารถเล่นได้ในสมาร์ทโฟนแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าฮะบ๊ายบาย